ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับจะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วพรุ่งนี้ก็หวยออกเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ 9494 <laughs> ครับก็จะตรงกับ วันพฤหัสที่ 30 มิถุนายน พศ 2565 นั่นเอง ซึ่งพี่ต่ายจะมีปล่อยอยู่ 1 คันนะครับ เป็น FC จากอำเภอสตึกนะครับของคุณน้องพิชัยโยยรำนั่นเองก็ฟังจากนามสกุลนะไม่น่าจะเป็นคนที่ไหนก็เป็นคนบุรีรัมย์นี่แหละ แล้วทางทีมงานนะครับ ก็น่าจะมีปล่อยทั้งหมดอยู่ รวมกันของพี่ต่ายด้วยก็น่าจะ 4 คัน เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูทีละคันกันก่อนนะครับไปไล่ดูทีละคันกันด้วยหลังจากที่ถ่ายคันที่จะปล่อยวันนี้เสร็จแล้วนะก็ไปดูคันนี้ก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยไปดูคันอื่นกัน ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ แล้วก็จะเป็นรถที่จะปล่อยในวันนี้นั่นเอง FC จากอำเภอสตึกนะครับคุณน้องพิชัยโยยรำโดยรถที่คุณน้องพิชัยโยยรำเลือกใช้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด ZP เกียร์ธรรมดา รุ่นนี้นะครับราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ 972,000 บาทนั่นเอง มาพร้อมกับเจ้าตัวสีขาวมุกใหม่เป็นขาวมุกโดโลไมต์นะครับแล้วก็ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ปรับระดับได้สูงสุดมากถึง 4 ระดับนะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมก็มีมาให้เรียกได้ว่าหรูหรากันสุดๆเลยทีเดียวในเกรด ZP มาดูที่ไฟตัดหมอกของเขากันนะครับเจ้าตัวไฟตัดหมอกเนี่ยในเกรด ZP นะครับมันจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเองแล้วก็ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับลูกค้าจะมีการติดตั้งคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเพิ่มซึ่งนะครับโอ้หลายลายมากๆนะครับ FC จากสารคามก็ติดนะครับเวลาที่เราติดคิ้วล้อแบบนี้เข้าไปนะครับมันก็เขาเรียกว่าทำให้ตัวรถดูมีความบึกบึนคล้ายๆกับเจ้าตัว 4x4 นั่นเอง ซึ่งพวกอุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้นะครับเราสามารถบวกไปในค่างวดได้นั่นเอง แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว ZP มาครบมากๆเลย ABS นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันนะครับเจ้าตัวยางนะครับอันนี้พี่ต่ายยังไม่ได้ขัดแก้มยางนะเดี๋ยวจะเอาไปจอดเพื่อขัดดีๆอีกหนึ่งรอบนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยางที่ใช้นะครับ265 60 18 นั่นเอง ในเกรด ZP จะมาพร้อมกับเจ้าตัว Max ปัดเงาขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็น Max อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้าถามหาเยอะมากๆ แล้วก็เจ้าตัวระบบเบรกด้านหน้าของเขามันจะเป็นดิสเบรกนั่นเอง กันสะเทือนมันจะเป็นเจ้าตัว coil spring นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยเรียกได้ว่า โอ้โห สปอร์ต แล้วก็ลงตัวกันสุดๆ เลยทีเดียว กระจกด้านข้างของเจ้าตัวเกรด ZP นะครับ สามารถปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้สัญลักษณ์ของความเป็น Highlander นะครับขับเคลื่อน2ล้อยกสูงก็จะเป็นตัวหนังสือโครเมียมนั่นเองใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้เหมือนเจ้าตัวเกรด M นะแต่มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปัดได้เรียบหมดจดเหมือนกันนั่นแหละเสาอากาศได้เห็นเมื่อกี้นะครับตัว กันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเข้าชุดมากๆเลยทีเดียวแล้วก็รุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับตัวมือเปิดประตูที่มีสวิตช์สามารถกดเปิดปิดประตูได้นะครับที่กุญแจอยู่ห่างจากประตูประมาณสัก 80 เซนแล้วก็มีตัวจานรองมือเปิดให้ด้วยนั่นเองกระบะ liner นะครับเวลาที่ถ่ายรถใหม่ยังไม่ได้แต่งลงเนาะ FC ถามว่าไม่มีกระบะ liner ให้เหรอมีให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็พร้อมใช้กันเลยทีเดียวไม่ต้องซื้อนะกระบะนะครับแล้วก็ตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็มีมาให้ไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็น อีกหนึ่งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนั่นเองก็เวลาที่เราเบรกนะครับจะทำให้รถด้านหลังเห็นเราได้แต่ไกลนะครับตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังก็จะเหมือนกับชุดด้านหน้านั่นแหละมันจะแตกต่างกันแค่ระบบเบรกนั่นเองก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวดิสเบรกขนาดไม่ใช่ดิสเบรกเป็นตัวดรัมนะครับเพราะว่าเวลาที่เราบรรทุกหนักๆดรัมเบรกให้ความไว้วางใจในการเบรกได้สูงมากเชสซีที่มีขนาดใหญ่นะครับมาใน Isuzu D-Max ทุกรุ่นเลยทีเดียวบรรทุกได้หนักแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็การสะเทือนด้านหลังของเขาตัวนี้นะครับในรุ่นยกสูงมันจะใช้แหนบนะครับแหนบจะถูกวางอยู่บนเพลาแล้วก็จะใช้เพียงแค่จำนวน 3 แผ่นเท่านั้นด้านบนจะยาวที่สุดให้ความนุ่มนวลเวลาที่เราวิ่งรถเปล่านะครับยางอะไหล่เป็น 18 นิ้วเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะนั่นเองตัว ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับด้านหลังไม่ใช่ไฟเลี้ยวสิไฟท้ายกับไฟเบรกนะครับรุ่นนี้มันจะเป็น LED นะแล้วก็จะมีการรมดำมาให้ด้วยแล้วตัวกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะครับก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะถ้าใครจะถอดเนี่ยสามารถถอดได้แต่ต้องหาแผ่นปิดนะสำหรับสายซิ่งแต่คันนี้คงไม่ถอดมาพร้อมกับเจ้าตัวมือเปิดท้ายนะครับที่มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยสัญลักษณ์ของความเป็น ZP นะครับมันก็จะเป็นตัวหนังสือโครเมียมนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นภายนอกโดยรวมของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด ZP สีขาวมุกโดโรไมเกียร์ธรรมดา ราคา 972,000 บาท หล่อไหมล่ะ หล่อไหมล่ะสนอมจริงๆนะ ไปทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับภายในของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด ZP สำหรับใครที่ดู คลิปของหัวล้านนะครับตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงนกแล้วก็เสียงหมากัดกันนะถ้าได้ยินหมากัดกันนะครับการันตีว่าเป็นคลิปแท้แน่นอนนะเอาเลยทีนี้เรามาดูนะครับเจ้าตัวแผงประตูด้านข้างนะครับ ZP ตัวนี้มีการบุนุ่มมาให้นะครับหรูหราน่าสัมผัสน่าใช้สุดๆกันเลยทีเดียวมาพร้อมกับเจ้าตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าที่เป็นสีดำเงาระบบความบันเทิงนะครับประตูของเขาทั้ง4บานเนี่ยจะมีลำโพงขนาดใหญ่เวลาที่เราเปิดเพลงนะครับมันทำให้เสียงที่เร้าใจและก็มีความสมจริงมากๆทำไมมันจึงสมจริงมันจะมีเจ้าลำโพง surround sound ที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับยางปูพื้นตัวนี้นะครับก็จะมามันจะเป็นยางปูพื้นแบบเข้าชุดนะครับนี่ก็จะมีของเขาเลยด้านหลัง3ชิ้นด้านหน้า2ชิ้นนั่นเองตัวเกรด ZP นะครับมันก็จะมีเจ้าตัวแอร์ด้านหลังพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหนอกจากสะดวกสบายแล้วยังเย็นอีกด้วยแล้วทีนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยสังเกตดูไหมมันออกแบบให้มีความโอ่อ่าหรูหรานะครับนั่งได้สะดวกสบายไม่เมื่อยตลอดการเดินทางเพราะว่าผู้โดยสารเนี่ยสามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้นั่งไกวห้างนะครับนั่งขัดสมาธิอะไรขัดสมาธิไหมวะ <laughs> เอ้ยทำไมไม่เคยเรียกผิดนะครับอันนี้มันก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเบาะของเขาหมอนรองศีรษะมันมีให้ทั้ง3แถวนะมันมีให้ทั้ง3ที่นั่งเลยทีเดียวแล้วก็มาพร้อมกับเบาะใหม่ของปี 2022 นะครับโอ้โหสปอร์ตลงตัวมากๆเดินด้วยด้ายสีเทานะครับสุดยอดจริงๆเลยแล้วก็มือจับประตูนะครับมือจับประตูเนี่ยมันจะมีให้ไม่ใช่มือจับสิไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวมือจับที่ช่วยให้เราเข้าไปภายในห้องโดยสารได้ง่ายนะครับเพียงแค่เราเอื้อมไปจับแล้วก็เหยียบตรงบันไดข้างที่เขามีมาให้เนี่ยก็สามารถเข้าไปภายในห้องโดยสารได้แบบสบายๆแล้วไม่ว่าจะเป็นนะครับเด็กๆน้องหนูๆวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุอย่างพี่ต่ายนั่นเองด้านหน้านะครับแผงประตูก็จะมีการบุนุ่มเข้ามาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับโอ้เขาเรียกว่าฝั่งผู้ขับขี่นี่ละลานตามากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถควบคุมได้ทุกบานเลยที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้เหมือนกันนะครับพิเศษสุดๆสำหรับเจ้าตัวเกรด ZP ที่พี่ต่ายชอบมากๆก็คือ มันเป็นเบาะนั่งนะครับฝั่งผู้ขับขี่ที่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้แล้วก็มันสามารถปรับได้มากถึง8ทิศทางนะครับละเอียดสุดๆจริงๆยิ่งมันปรับได้ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งตอบโจทย์ในเรื่องของสรีระผู้ขับขี่มากเท่านั้นขาสั้นขายาวนะครับตัวเตี้ยตัวสูงสามารถขับได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax นะครับเบาะมันก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตอุ้ยเหมือนรถสปอร์ตราคาหลายสิบล้านเลยทีเดียวอีซูนี่มันเฮ้ยเจี๊ยจะหนับจริงๆเอา <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะของฝั่งผู้ขับขี่นั่นเองก็ฝั่งผู้โดยสารตัวทีนะครับเจียจะหนับทีเดียวแม่งลืมเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวที่พักแขนนะครับที่พักแขนของเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณด้านหน้ากันบ้างนะครับมันมีอะไรกันบ้างเอาเริ่มจากพื้นฐานกันเลยถือโอกาสแนะนำเลยแล้วกันที่เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะเติมน้ำมันดีเซลนะครับได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 ขอให้เป็นดีเซลนะครับมันบริโภคได้หมดเลยอย่าไปเติมเบนซินให้มันก็พอตัวนี้เปิดฝากระโปรงปรับไฟหน้าได้มากถึง4ระดับนะครับถ้าไฟมาสูงไปเราก็ปรับลงมา1 2 3นะแล้วก็ตัวนี้ที่ใส่ แก้วน้ำก็มีมาให้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านแบบ multifunction ปรับได้มากถึง4ทิศทางนะครับดึงเข้าดึงลง เอาขึ้นเอาลงแล้วก็หุบเข้าหุบออกมี cruise control ให้แล้วก็ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีมาให้อันนี้ให้ดูนิดนึงนะครับบริเวณแผงคอนโซลด้านหน้าของเขารุ่นนี้มันจะมีการบุนุ่มมาให้นะครับเดินด้วยด้ายสีเทาเมื่อเรามองโดยรวมเนี่ยโอ้โหมันรถปิกอัพหรือว่ารถเก๋งเนี่ยระบบความบันเทิงหน้าจอใหญ่มากๆนะครับมาถึงหน้าจอที่มีขยาย ขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วกล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วก็ตัวแอร์มันจะเป็นเจ้าตัวแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถปรับอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาได้แยกใครแยกมันเลยนะครับไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันแล้วก็มีฮีเตอร์มาให้ด้วยเจ้าตัวเกียร์นะครับเจ้าตัวเกียร์วันนี้เกียร์มี FC จาก TikTok นะครับถามว่าออกตัวยังไงไม่ให้ดับเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะสำหรับชาว TikTok แล้วก็บริเวณฐานเกียร์ของเขาออกแบบให้มีความหรูหรามากๆเลยทีเดียวมีการหุ้มหนังมาให้แล้วก็ฐานของเขามันจะเป็นสีดำเงานั่นเองหรือว่าเจ้าตัวดำ Piano Black นั่นแหละไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่าเจ้าตัว ZP คันนี้นะครับเขาใช้เครื่องยนต์ตัวไหนกันเอาจริงๆนะครับ ZP คันนี้รุ่นนี้นะมันมีให้เลือกมากถึง2เครื่องยนต์นะครับอุ้ยมากถึง2เครื่องยนต์มากจริงๆเลยนะครับก็รุ่นนี้นะครับมันจะมีทั้ง 1.9 แล้วก็ 3.0 นั่นเองแต่ว่าคันที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับก็บอกไปแล้วว่ามันเป็น 1.9 นะครับ 1,900 ซีซีนะครับมีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับช่วยตอบสนองในเรื่องของแรงม้า 150 แรงม้ากดปุ๊บมาเลยนะครับ150 ตัวแล้วก็แรงบิดนะครับอยู่มากถึง 350 นิวตันเมตรนะครับเจ้าเทอร์โบตัวนี้ช่วยตอบสนองในเรื่องของทั้งแรงม้าแรงบิดได้เป็นอย่างดีพูดง่ายคือโอ้ยบรรทุกก็ดีเร่งแซงก็ดีนั่นแหละเอาง่ายๆเลย 1,900 ซีซีก็ตอบโจทย์ในเรื่องของน้ำมันนะครับช่วงนี้น้ำมันดีเซลกำลังอยู่ช่วงขาขึ้นนะแล้วก็ ใช้ตัว 1.9 เนี่ยก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายกันไปได้มากเลยทีเดียวจากจะจ่าย 10 ก็จ่าย 5 อะไรเงี้ยโอ้ยไม่ใช่จากจะจ่าย 10 ก็จ่าย 8 อะไรอย่างเงี้ยก็โดยประมาณนี้นะครับในเรื่องของภาษีเนี่ยนะภาษีมันอยู่เพียงแค่ 2,495 บาท แค่นั้นเองแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวไปขัดยางดีกว่าเนาะเอาโอเคขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่แตมใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเฮ้ยวันนี้พวกแกไม่กัดกันวะ <laughs> เฮ้ยมันไปคุมเชิงกันอยู่เดี๋ยวมันก็คงจะกัดกันแหละไปที่เรา